ว้าวตาแตกสุดๆ อดีตนางเอกดังโดนสามีเซอร์ไพรส์แหวนเพชรวงใหญ่เบิ้ม แต่งงานใช้ชีวิตคู่กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่ของพิธีกรหนุ่มคนเก่ง แบมปีติพัฒน์กับ แฟนสาว กวางช้องมาศโดยงานวิวาห์ถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ 22 กันยายน 2566 ณ อาสนวิหารอัสสัมชัญ บางรัก ต่อมาวันที่ 24 กันยายน 2566 ในช่วงเช้า ได้จัดพิธีสวมแหวนมั่นรดน้ำสังและฉลองมงคลสมรส ในช่วงค่ำวันเดียวกันณโรงแรมโฟร์ซีซั่นส์ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ล่าสุด วันที่ 2 ธันวาคม หนุ่มเบมได้ทำเซอร์ไพรส์แฟนสาวด้วยการซื้อแหวนเพชร 9 กะรัตมาให้ เพราะตรงกับครบรอบ 9 ปีพอดีโดยโพสต์นี้หนุ่มเบมได้เขียนแคปชั่นว่า ครบรอบ 9 ปีก็ต้อง 9 กะรัตเปล่า แซวทำงานมาเหนื่อยเหนื่อยหายเหนื่อยเลยขอบคุณนะค่าให้ล่วงหน้าก่อนวันไปอีกกกแอดแบมพีทิปแอด @beautygemofficial แหวนสวยมาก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 อีกแล้วฮะ@1_ซูริออน